ครับสวัสดีครับบ้านสวนครัวคุณเมียครับวันนี้ก็ มาเข้าระบบ147กันนะครับ147ทุกคนก็เคยได้ยินนะครับเป็น ระบบของ น้องเบียร์หรือว่าสุประชาฟาร์มนะครับผมเองก็เอามา เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับจริงๆผมก็อาจารย์ก็คืออาจารย์เบียร์อะไรครับน้องเบียร์แหละเป็นคนบอกคนสอนมาตลอดในเรื่องการปลูกพริกนะ ทีนี้เรามาดูในชุดยาในระบบ147กันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ถึงรอบที่เราจะต้องเดินระบบ147ละ ตัวที่ต้องใช้เลยนะครับก็คือนี่ True Wing นะครับ True Wing นะครับ ตัว True Wing Super Wing ครับแล้วก็ True Wing นะครับนี่เอาในเรื่องของชุดยาบำรุงก่อนนะ ในเรื่องของชุดยาบำรุงก่อนนะครับก็จะมี True Wing Super Wing นุช2นุช1นุช2เนี่ยพวกดอกพวกอะไร แต่ถ้ายังไม่มีดอกไม่ใส่ก็ได้นะแต่ถ้าอยากจะใส่ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมก็ใส่ไปเลยนะครับ นุช1พวก บำรุงให้ต้นแข็งแรงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ อยู่นี่ ไม่ใช่โอ้ยอยู่นี่ นุช8นะครับ นุช ทูวิงซูเปอร์วิงนุช128นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบอมไวรัสนะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่คือชุดบำรุงนะครับ ชุดบำรุงนะ เป็นชุดบำรุงนะครับแล้วก็ทีนี้ในส่วนของยาแมลงนะครับก็คือเพื่อความประหยัดนะครับ มาเราก็ต้องมาดูในเรื่องของอาการพริกเราก่อนว่าอาการพริกของเรานี่มีแมลงรบกวนไหมหรือมีอะไรไหม นะครับแต่โดยพื้นฐานแล้วที่เราต้องใช้กันก็คือมีตัวนี้ครับน็อกกี้ ซามาแล้วน็อกกี้หรือโปรฟิตก็ได้โปรฟิตก็ได้น็อกกี้กับโปรฟิตแล้วก็ นิเคออนนะครับนิเคออนแล้วก็ในส่วนของตัว คาร์โบซัลแฟนนะครับก็จะเป็นนี้ นี่คือชุดยาในระบบ147นะครับชุดยาในระบบ147นะที่เราต้องใช้เป็นพื้นฐานนะครับ พ่นวันที่1แล้ว2 3 4พ่น5 6 7พ่นนะครับแล้วก็เว้น2วันแล้วก็ให้ปุ๋ยทางดินนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกชุดนี้นะครับ ส่วนเราอยากจะไป mix อย่างอื่นก็เดี๋ยว ก็แล้วแต่เรานะครับบางที ตัวยาแมลงเนี่ยผมก็ใส่โปร ใส่ตัวน็อกกี้หรืออีกตัวหนึ่งก็คือที่ใช้กันดีๆก็คือตัวโปรฟิตนะฮะแต่ของผมหมดไปแล้วนะ กับนิเคออนก็ได้กับคาร์โบซัลแฟนตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ mix ตามอาการของเรานะครับ แต่ถ้าบางทีนะครับพริกผมไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีแมลงเลย ผมก็จะใช้แค่ตัวพวกชุดบำรุงนะฮะยาแมลงผมไม่ได้ใส่ก็มีนะ ยาแมลงก็ไม่ได้ใส่ก็มีนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เราก็ลอง mix ดูเอานะครับ เพื่อจะได้ประหยัดยา แต่ถ้าคิดไม่ออกเลยว่าอะไรยังไงพ่นมันเนี่ยแหละครับชุดนี้แหละครับ ทุกตัวผสมรวมกันหมดเลยนะครับ ก็นี่คู่นี้5 cc 3 ขวดเล็กเนี่ย5 cc ส่วนตัวเนี้ย40 cc ส่วนตัวนี้20 cc 20 cc คาร์โบ30 นิคออน30 ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ แต่ถ้าใส่น้ำ10 ลิตร ผมอะพริกผมไม่เยอะผมจะใส่แค่ 10 ลิตร ผมก็หาร 2 เลยครับ ตัวยาทุกตัวก็หาร 2 เลยนะครับ ก็มีง่ายๆแค่นี้ครับในระบบ1 47 นะครับ พอเดินครบแล้วค่อยมาใส่ปุ๋ยทางดินกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมก็อ้างอิงจากระบบของสุประชาฟาร์มนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ